อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา อายุประมาณพุทธศตวรรษที่ 1223 หลักฐานทางโบราณคดีเหล่านี้จึงสนับสนุนให้นักประวัติศาสตร์ศิลปะเรียกชื่อศิลปะแบบมอญในช่วงเวลานี้ ที่พบในประเทศไทยว่าทวารวดี พอล เพลีอัต นักวิชาการชาวฝรั่งเศสเสนอสมมติฐานว่า ประชากรของอาณาจักรเป็นมอญ ข้อสมมติฐานข้างต้นมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น เมื่อมีการขุดค้นพบจารึกภาษามอญที่เก่าแก่ที่สุดคือ จารึกสองชิ้น พบที่วัดโพธิ์ร้าง อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ซึ่งอิมแมนูเอล กิยอนสันนิษฐานว่าตัวอักษรที่ใช้ในจารึกมีแหล่งกำเนิดจากอักษรปัลลวะจากอาณาจักรปัลลวะในอินเดียใต้ และอักษรจากตอนกลางลุ่มแม่น้ำกฤษณาทางตะวันออกเฉียงใต้ของอินเดีย จารึกดังกล่าวยังปรากฏคำที่เชื่อมโยงกับสำนึกความเป็นมอญคือคำว่าโต้ง หมายถึง เจ้าพิธีในการรำผีของมอญด้วย ต่อมาได้มีการค้นพบจารึกภาษามอญโบราณกระจายอยู่ตามบริเวณภาคกลางของประเทศไทย นักประวัติศาสตร์จึงสรุปว่าภาษามอญเป็นภาษาเดียวที่มีการจารึกในยุคนี้และบริเวณนี้ นอกจากนี้ยังได้ปรากฏจารึกอักษรมอญโบราณดังกล่าวที่ฐานเจดีย์วัดเปอแลงเงียม หรือโบต้าทอง ในเมืองละเกิง ย่างกุ้ง และเสาสลักที่บ้านตลาดในบริเวณที่ราบเวียงจันทน์ของลาว รวมทั้งพระพุทธรูปยืนที่มีลักษณะจีวร และพระศกที่สัมพันธ์กับศิลปะทวารวดีในที่ราบภาคกลางของไทย อันเป็นหลักฐานที่ยืนยันขอบเขตของอารยธรรมทวารวดี ซึ่งขยายพื้นที่ออกไปมาก อาณาจักรทวารวดีมีอำนาจทางการเมืองอยู่ระหว่างพุทธศตวรรษที่ 11 และพุทธศตวรรษที่ 12 คาดว่าเป็นอาณาจักรที่อยู่บริเวณภาคกลางของประเทศไทย นักวิชาการส่วนใหญ่สันนิษฐานว่าเมืองหลวงของอาณาจักรทวารวดีอยู่ที่บริเวณเมืองนครปฐมโบราณ ซึ่งมีพระปฐมเจดีย์เป็นศูนย์กลาง และมีเจดีย์พระประโทนเป็นองค์ประกอบอยู่ทางด้านตะวันออก แต่ฌอง โวเซลิเย่และคอริดเวล นักประวัติศาสตร์ชาวอังกฤษ มีความเห็นว่า อู่ทองน่าจะมีความเก่าแก่และเป็นเมืองหลวงมากกว่า เนื่องจากอู่ทองมีผังเมืองเป็นรูปวงรีแบบผังเมืองของมอญ และมีการค้นพบเครื่องมือหินใหม่ที่แสดงว่าเป็นแหล่งที่มีการตั้งถิ่นฐานมายาวนาน นอกจากนี้ยังค้นพบแผ่นทองแดงจารึกชื่อกษัตริย์สององค์คือ พระเจ้าหังสวรมันและพระเจ้าอีสานวรมัน ซึ่งอาจแสดงถึงความเป็นเครือญาติกับราชวงศ์ขอมในยุคเดียวกัน นอกจากนี้ยังพบจารึกไดอังของขอม ซึ่งสร้างขึ้นในราวปีพุทธศักราช 1172 ร่วมยุคเดียวกัน ที่กล่าวถึงมอญด้วยชื่อโบราณว่า รามัญหรือระมัน โครงสร้างของอาณาจักรทวารวดีประกอบด้วย บ้านพี่เมืองน้อง ซึ่งมีโครงสร้างวัฒนธรรมเดียวกันที่เป็นอารยธรรมทวารวดี แต่ในขณะเดียวกันอารยธรรมทวารวดีก็ได้ถูกผสมกลมกลืนไปกับวัฒนธรรมท้องถิ่นด้วย จนกระทั่งเกิดเป็นอารยธรรมเฉพาะตนขึ้นในประเทศไทย ภาพถ่ายทางอากาศเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจน ถึงขอบเขตของอารยธรรมทวารวดีที่แผ่ขยายไปอย่างกว้างขวาง แสดงให้เห็นว่า ในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยามีเมืองรูปวงรีแบบเดียวกัน ที่มีผู้คนอยู่อาศัยมาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 6 ถึง 11 จำนวนมากกว่า 20 เมือง โดยมีเมืองสำคัญในภาคกลางเช่น เมืองอู่ทอง เมืองสุพรรณบุรี เมืองสังขละบุรี เมืองคูบัว เมืองราชบุรี เมืองซับจำปา เมืองลพบุรี เมืองนครปฐม เมืองดงศรีมหาโพธิ์ และเมืองศรีเทพ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่ เมืองเสมา เมืองพุทไธสง เมืองฟ้าแดดสงยาง เมืองนครจำปาสีนาดูน และเมืองกันทรวิชัย ในภาคเหนือได้แก่ เมืองหริภุญชัย เมืองศรีสัชนาลัย และเมืองพิษณุโลก ส่วนทางภาคใต้ได้แก่ เมืองนครศรีธรรมราช เมืองไชยา เมืองสทิงพระ และเมืองยะรัง กระทั่งยุคต่อมาในช่วงพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 14 พงศาวดารมอญฉบับปากลัด ได้กล่าวถึงหัวเมืองมอญสามแห่งคือ พะสิม สิเรียม พะโค หงสาวดี และมอตตมะ นักวิชาการส่วนใหญ่เชื่อว่า อาณาจักรทวารวดีเป็นอาณาจักรของชาวมอญโบราณ โดยชาวมอญเป็นประชากรกลุ่มใหญ่ในอาณาจักรและเป็นชนชั้นผู้ปกครอง และมีประชากรหลากหลายชาติพันธุ์อาศัยอยู่ปะปนด้วยได้แก่ ไทยสยาม เป็นหลัก นอกจากนั้นเป็นชาวต่างชาติเช่น เปอร์เซีย จีน อินเดีย ซึ่งเข้ามาติดต่อด้านเศรษฐกิจและวัฒนธรรม ทั้งนี้เนื่องจากเมืองต่างๆ ในอาณาจักรทวารวดีส่วนใหญ่ มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการทำเกษตรกรรม เมืองเหล่านี้จึงมีความสำคัญในด้านการเกษตรกรรม โดยเฉพาะการปลูกข้าว ส่วนชัยภูมิอยู่ในศูนย์กลางของเส้นทางการค้าทางบกและการค้าทางทะเล นอกจากนี้ในยุคที่อาณาจักรทวารวดีรุ่งเรือง ได้มีการหลั่งไหลแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมกับอารยธรรมอื่นๆ โดยเฉพาะอารยธรรมจากอินเดีย ดังจะเห็นได้จากการขุดค้นพบโบราณวัตถุจำนวนมากที่มีอิทธิพลศิลปะอินเดีย ทั้งในศาสนาพุทธและฮินดู โดยศิลปะทวารวดีมีวิวัฒนาการต่อมาจนถึงประมาณพุทธศตวรรษที่ 15 ศึกษาได้จากการค้นพบเสมาหินในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย ที่มีรูปแบบและคติในการสร้างคล้ายคลึงกันกับของอาณาจักรสะเทิมของมอญในพม่าตอนล่าง ซึ่งพิสูจน์ถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างกัน รวมทั้งมีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมเดียวกันระหว่างประชากรทั้งสองกลุ่ม ต่อมาศูนย์กลางของอาณาจักรทวารวดี ในบริเวณจังหวัดนครปฐมหรือสุพรรณบุรีเริ่มเสื่อมอำนาจลง ศูนย์กลางของอำนาจจึงได้เคลื่อนไปยังเมืองหริภุญชัย จังหวัดลำพูน ในราวพุทธศตวรรษที่ 13 เมื่อเมืองทวารวดีในบริเวณจังหวัดนครปฐมหรือสุพรรณบุรีตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของขอมที่ครอบครองอาณาจักรอีสานปุรัฐ ชาวมอญจำนวนหนึ่งจึงอพยพขึ้นทางเหนือสู่หริภุญชัยในราวพุทธศตวรรษที่ 16 อย่างไรก็ตาม ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสาเหตุของการสูญสิ้นของอาณาจักรทวารวดี นักวิชาการได้มีความเป็นแตกต่างกัน กล่าวคือ ปีแอร์ ดูปอง นักวิชาการชาวฝรั่งเศส ให้เหตุผลการสูญสิ้นของรัฐทวารวดีว่า เกิดจากการรุกรานของกองทัพพระเจ้าสุริยวรมันที่ 1 ครองราชย์พุทธศักราช 1544 ถึง 1593 ในขณะที่ฌอง บวสเซลิเย นักวิชาการชาวฝรั่งเศสเชื่อว่ากองทัพที่เข้ามารุกรานทวารวดีเมื่อราวพุทธศักราช 1724 ถึง 2267 คือพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ครองราชย์พุทธศักราช 1724 ถึง 1761 ส่วนเอมมานูเอล จียอง นักวิชาการชาวฝรั่งเศสร่วมสมัยมีความเห็นว่า สาเหตุของการล่มสลายของอาณาจักรทวารวดีอาจเกิดจากการซึมซับทางวัฒนธรรม และเกิดการกลืนกลายทางวัฒนธรรม ความเห็นของเอมมานูเอล จียอง สอดคล้องกับความเห็นของสุวิทย์ รัศมิภูต ที่เห็นว่า ความผูกพันใกล้ชิดนี้น่าเชื่อว่าไทยลาว และขอมมอญนั้น มีส่วนร่วมโคตรเหง้าทางภาษา และวัฒนธรรมกันมาแต่โบราณในยุคก่อนประวัติศาสตร์ และความเห็นของชาล ไอแฮมที่ระบุว่า คนก่อนประวัติศาสตร์สมัยหินใหม่ สำริดและสมัยเหล็กนั้น มีเจน หรือหน่วยถ่ายพันธุ์ถ่ายทอดปะปนคละเคล้ากันมาเป็นระยะเวลานาน และผสมผสานถ่ายทอดมายังรุ่นลูกหลานที่เป็นคนไทยในผืนแผ่นดินไทยจนกระทั่งปัจจุบัน สำหรับศูนย์กลางอำนาจของอารยธรรมทวารวดีในภาคเหนือ ณ เมืองหริภุญชัยบริเวณลุ่มแม่น้ำปิงนั้น นักประวัติศาสตร์สันนิษฐานว่า แต่เดิมเมืองนี้อาจเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรทวารวดี ซึ่งมีเมืองละโว้เป็นศูนย์กลางอำนาจ และได้แผ่ขยายวัฒนธรรมมอญจากเมืองละโว้ขึ้นมาทางภาคเหนือ โดยเมืองหริภุญชัยเป็นเมืองเหนือสุดที่รับวัฒนธรรมมอญจากละโว้ ต่อมาเมืองหริภุญชัยได้แยกตัวเป็นอิสระ และพัฒนาการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมในภูมิภาคนี้ และรับวัฒนธรรมจากแหล่งอื่นๆ เข้ามาผสมผสาน เช่น ศิลปะพุกาม ศิลปะอินเดียสมัยปัลลวะ จนสร้างเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นมอญหริภุญชัย การตั้งถิ่นฐานของเมืองหริภุญชัยตั้งอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำปิง ขยายตัวจนถึงเวียงฮอด อำเภอฮอด จังหวัดตาก ซึ่งอยู่ใต้สุด โดยตั้งอยู่บนเส้นทางที่เชื่อมชุมทางการค้าระหว่างล้านนากับอยุธยา และยังสามารถตัดข้ามภูเขาไปยังเมืองหงสาวดีในเขตหัวเมืองมอญได้ ตำนานจามเทวีวงศ์และสังคีตยวงศ์กล่าวถึงการสร้างเมืองหริภุญชัย และการอัญเชิญพระนางจามเทวีจากละโว้ลพบุรี มาครองเมืองหริภุญชัย เมื่อต้นพุทธศตวรรษที่ 14 มีพระเถระขุนนางข้าราชการและช่างฝีมือ ผู้เชี่ยวชาญศิลปวิทยาการแขนงต่างๆ ติดตามมาด้วยเป็นจำนวนมาก พระนางจามเทวีจึงเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จามเทวี เอกสารโบราณของจีนเรียกเมืองหริภุญชัยว่า นีหวังก๊ก ซึ่งหมายถึงอาณาจักรที่มีกษัตริย์เป็นผู้หญิง ประชากรในเมืองหริภุญชัยประกอบด้วยชาติพันธุ์ผสมคือชาวเม็ง มอญ และลัว ซึ่งเป็นชาติพันธุ์เดิม ในภายหลังจึงปรากฏกลุ่มคนไทย นอกจากนี้ยังมีชาวละโว้ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นมอญที่มากับพระนางจามเทวี โดยมีเม็ง คำเรียกมอญของชาวล้านนา เป็นกลุ่มที่รับความเจริญมาจากมอญในแถบภาคกลางเป็นชนชั้นปกครอง สภาพบ้านเมืองของหริภุญชัยมีความสงบปราศจากสงคราม มีความเจริญรุ่งเรืองทางพระพุทธศาสนา กษัตริย์ที่สำคัญในสมัยนี้คือพญาอาทิตยราช ผู้ทรงสร้างพระธาตุหริภุญชัยเมื่อประมาณพุทธศักราช 1700 และพญาสวาธิสิทธิ์ สรรพสิทธิ์ ดังพบหลักฐานศิลาจารึกเป็นภาษามอญที่มีจารึกพระราชกรณียกิจของพระองค์ในด้านศาสนา ความเจริญด้านต่างๆ จากหริภุญชัยได้แผ่ขยายไปสู่เมืองที่เกิดขึ้นในระยะต่อมาเช่น ล้านนา ดังที่ปรากฏผ่านอักษรธรรมล้านนาที่มาจากอักษรมอญหรือหริภุญชัย รวมทั้งด้านศิลปกรรมที่รับเอาศิลปะหริภุญชัยอย่างเด่นชัดเช่น รูปทรงเจดีย์รวมทั้งกฎหมายมังไรศาสตร์ ที่เชื่อว่าได้รับอิทธิพลมาจากกฎหมายของมอญที่หริภุญชัย ส่วนเมืองสุโขทัยซึ่งครอบครองดินแดนที่เคยเป็นของมอญในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา และดินแดนบริเวณเหนือแม่น้ำโขงนั้น ประชากรส่วนใหญ่ของสุโขทัยอาจเป็นมอญและขอม ซึ่งพ่อขุนรามคำแหงได้ดัดแปลงตัวอักษรจากทั้งสองชาติ เป็นภาษาทางการเพื่อที่ประชากรในอาณาจักรสุโขทัยที่พูดภาษามอญและขอม จะสามารถใช้ร่วมกันได้